อ่ะกลับสวัสดี กลับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มากับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนลครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมื้อนี้ พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นล่างชุดใหม่พี่น้อง เอฟ ซี ล่างชุดใหม่ ไม่มีสิบล่าง แต่ว่าเอาจับเด่นกับเด่นชนกันดังตุ่มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางชุดใหม่ สิใช้ไล่กว่าเก่าปะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ไปบอกไปจาไปฟังเจ๊เอี้ยงเพิ่นบอกเพิ่นจาว่าสูตรนี้เพิ่นไปได้มาได้ใส่นะพี่น้อง สูตรนี้เพิ่นไปได้มาใส่เพราะว่า คือเป็นจะปังแท้นะพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง รัฐบาลไทย งวดวันที่สอง <coughs> พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นพี่น้อง เอฟ ซี แอดเป็นมีเรื่องเบาหนึ่งให้ฟัง พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามทางหน้าช่องไว้นะพี่น้องเด้อ กดติดตามทางหน้าช่องไว้เรื่องเคลียร์มีช็อตเด็ด แอดเองสิฟ้าลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วคนเพิ่นโทรมา โทรมาสอบถามแนวทางแอดบ่ได้รับมื้อนี้ก็หลายสายอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พอดีมันฮ้อนหลายแล้วก็ติดภารกิจนำ เอาโทรศัพท์ที่แม่นารถโทรกลับปะโทว่ามันสิบกว่าสายพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามเรื่องแนวทาง แต่ว่าเอาสิให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าท่านใดที่กำลังชมอยู่ใหม่ๆอยู่ตอนเนี้ย หรือว่าเพิ่งจะเห็นแนวทางผ่านผ่านหูผ่านตาก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามไว้นะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าแนวทางเจ๊เอี้ยงหรือว่ามีช็อตเด็ดๆหรือว่ามีแนวทางด่วนๆมาแอดเองก็สิฟ้าลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ระวังเพจปลอมพี่น้องเพจปลอมหลายหลายชื่อมือนี่พี่น้อง เอฟ ซี ระวังผู้ติดตามทางหน้าเพจ ระวังเพจปลอมด้วยนะครับไปไปบอกไปจากับเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดใหม่สิใช้ไล่ จิจัดหึ่งห้าฝ่าเปลี่ยนบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปบอกไปจากับเจ๊เอี้ยงครับ ท่านครับสวัสดีเจ๊เอี้ยง เป็น
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดขึ้นไปได้สูตรใหม่ไม่ได้ใส่
เอ่อสูตรนี้แอดเฮ็ดไว้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องเฮ็ดกันสำรองไว้นะคะว่า
เออ
เพื่อสูตรเขาหลุด
เออ
ถ้ามันหลุดถึงสองสามงวดแล้วเขาจะต้องทิ้งค่ะท่านผู้ชมเขาจะต้องทิ้งสูตรนั้น
อืม
อ่าเขาจะต้องเฮ็ดเอาสูตรใหม่
อืม
เอ่องวดที่ผ่านมาก็ใช้งานงวดนี้เป็นงวดแรกอ่ะงวดนี้เป็นงวดแรกเลยค่ะท่านผู้ชม เอ่อกับพิจารณาเบิ่งสะก่อนตรงจิตตรงใจจะค่อยหยิบจับค่ะเพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกอ่างวดแรก บ่มีสิบล่าง
อ้าว
บ่มีหน่วยล่าง
อ้าว
อากาศสิว่าเอ้า แอดเจ้าสิจับไปจังไหนสิบกับบ่มีหน่วยกับบ่มี <laughs> เขาก็เอาเป็นเด่นล่างค่ะท่านผู้ชม เขาเอาเป็นสูตรหนึ่งสูตรสองอ่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองเขาก็มาจับชนกันเลยค่ะท่านผู้ชมมาจับชนกันเลย
อืม อืม
อ่างวดที่ผ่านมานี่สูตรที่หนึ่งเนี่ย ได้สองกับห้า
อืม
สูตรที่สองได้เจ็ดแปดได้หกเจ็ดแปด
อืม
เราจะไปเข้าที่แปดห้าเห็นปะอ่าเป็นเข้าที่แปดห้าค่ะคือคือจับชนกันเลยว่าอ่าหน่วยนี้พอมีหน่วยสิบก็คือหมุนเลยค่ะท่านผู้ชมหมุนเลยที่เขามาจับนี่ปั๊บอ่าตัวใดมันจะเด่นอ่าตัวใดมันจะเด่นตัวใดมันจะอ่า
อืม
อันนั้นก่อนมัวเขาก็จะคอยพิจารณากันว่าเขาจับคู่ก่อนเขาจะเน้นหรือว่าเน้นเขาก็อีกวันสองวันเดี๋ยวเขาหาอ่าตัวแต้มอย่างมาตัดให้ค่ะท่านผู้ชม
ตัวใดสิปัง อืม
เพราะว่าอันนี้เขาไปจับคู่ให้มึงก่อนว่าสายล่างสูตรนี่มันไปแบบนี้แต่ว่ามันเป็นไส้งานวันแรกเป็นไส้งานวันแรกอะพิจารณาเบิ่ง
อื มเอาไงเอาเด่นชนเด่นเลย
แมนไม่มีสิบล่างไม่มีหน่วยล่าง
อืม
อ่า เขาไม่ต้องไปมองสิบล่างไม่ต้องไปมองหน่วยล่างนะท่านผู้ชม
โอ้
แต่คือขาเลยค่ะขากันเลย
ตามหนังสือเลยเจ๊
ตั้มกระตั้มกันเลยค่ะท่านผู้ชมอ่าเด่นล่างสูตรที่หนึ่งค่ะ บางคนเนี่ยนะเข้าใจเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่
เออ
เด่นล่างสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสาม
เออ เออ
หนึ่งกับสามแต่ว่ากับว่าดังเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากับมันก็ไปตามสูตรละเพราะว่าเห็นเพิ่นดังอ่าดังห้าดังแปดแบบนี้เนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้เป็นดังห้าดังแปดแอดก็บ่รู้ว่าวันจะมาบ่มาแต่ว่างวดที่ผ่านมาหันคือเขาเห็นไว้น่ะคือได้ที่สองกับห้าเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ได้ที่สองกับห้า ก็เข้าที่ห้าแปดแปดห้าค่ะท่านผู้ชมเอาไปที่แปดห้า ก็คือท่านใดที่มีตัวดับแต่ว่ามันก็ต้องดับของแอดอ่าดับของแอดในดับบนเนี่ยดับที่สี่กับสองแต่ว่าสายดับเนี่ย มันเป็นอ่าแนวทางค่ะเป็นแนวทางถ้าใดยังชอบซีหยับมาได้เลยค่ะจับมาได้เลยเพราะว่าตามสูตรของเขาน่ะมันดับตามสูตรของคนอื่นอาจจะบ่ดับก็ได้ อันนี้คือเด่นล่างสูตรที่หนึ่งค่ะเด่นล่างสูตรที่หนึ่ง มาเบิ่งเด่นล่างสูตรที่สองค่ะ มันจะจับชนกันได้จังไหนบางจันบอก
เออ มันจะชนกันได้จังได๋พี่น้องเลยชื่อ
เนาะมันมีสิบล่างมันมีหน่วยล่างเนาะอ่าเด่นล่างสูตรที่สองค่ะ
เออ
อ่าเด่นล่างสูตรที่สองค่ะ นี่นะมือไม่ต่อย เด่นล่างสูตรที่สองได้ที่หกเจ็ดแปด
อืม
หกเจ็ดแปดระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ก็ใส่งานงวดแรกแต่ว่างวดที่ผ่านมาแอดเทสไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดสำรองไว้คืองวดที่ผ่านมาถ้ามันเดินก็จะเอาสูตรนี้อ่าก็เลยเอามากันกันเลยเข้ากับ
อืม อืม มันบ่เป็นตาออกก็เลยบ่ลงให้ติ
มาแมนเป็นงวดแรกไงเขาต้องเฮ็ดไว้ต้องเฮ็ดไว้งวดหนึ่งก่อน
โอ้ เฮ็ดถามไปงวดนึง
ถ้า แมนถ้ามันถ้ามันเดินสูตรนั้นเขาหลุดสูตรนี้มันเดินเขากระทิ้งสูตรนั้นเอามาเอาสูตรนี้เลยค่ะ
อืม
ใส่งานงวดแรกค่ะ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดอ่างวดที่ผ่านมาก็มาที่หกเจ็ดแปด ก็มาเข้าที่แปดห้าคือเราค่ะท่านผู้ชม
อืม
ไปเข้าที่เอ่อไปต่ำกันที่สูตรที่หนึ่งเห็นไหม
อืม
สูตรที่หนึ่งหนึ่งอ่าสองเก้าห้างวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม
จะฝากโทษนะพี่น้อง
อ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย้ายเดี๋ยวลงคลิปแป๊บเดียวเดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวลงคลิปแป๊บเดียวเดี๋ยวโทรหาค่ะ
รับสายสายใหม่ไปเลยพี่น้องนี่แหละกรณีอย่างนี้แหละจะมาแอดบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามหน้าช่องไว้นะ ตั้งแต่บ่ได้คุยกันอย่างนี้แหละอยากถามแนวทางก็บ่ได้คุยกันเด้
ค่ะ ก็สิเข้าใจแล้วค่ะเนาะไม่มีสิบล่างไม่มีหน่วยล่างค่ะ
เออ เออ
เอาเขาจะไปทางไหนเขาก็แบบว่าอ่ามันเป็นสามอ่าสมมติว่ามันจับกันเนาะ จับกันสมมติว่านั่นหนึ่งกับสามก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเขาก็กลับเอาค่ะท่านผู้ชมกลับเอาเลยบ่มีหน่วยบ่มีล่างอ่าส่วน
อืม เออ อืม
ส่วนตัวเด่นนี่ เขาก็จังค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าเด่นมันจะเด่นตัวไหนแต่ว่าแอดก็จับเป็นแนวทางแต่ก่อนว่าอ่าเอาลงให้ท่านผู้ชมชมมึงแต่ก่อนว่า อันคันถึงตาต้องแก่เอาคนมากก็ได้แอดกันใช่แบบนี้จังค่อยจับค่ะ
อืม
อ่ามันถึกสูตรของข่อยได้สูตรข่อยก็ไปแบบนี้ล่ะอ่าจังค่อยจับค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเขาก็นำเสนอเป็นแนวทางค่ะนำเสนอเป็นแนวทาง
อ่ะ มันนี่สดๆพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี
จะจดกัน จับคู่ล่างนะ <laughs> อ่าหก เจ็ด แปด อันนี้บ่สนเลขดับค่ะเพราะแต่ว่ามันบ่ติดเลขดับของเขา บ่ติดในสูตรของเขาก็คือบ่สนเอาไปเลยค่ะท่านผู้ชมเอาไปเลย
อืม เฮ็ดสดๆพี่น้อง เอฟ ซี
เอาไปจะบ่ได้มันฟิว
เออเอาเอาได้เยอะ เฮ็ดสดๆพี่น้อง
อ่ามันลมพัดได้จังไงค่ะพอเปิดพัดลมมันร้อน <laughs> อ่า
มันหวานหลายมันหวานหลายพี่น้อง
หนึ่งสาม อ่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดอ่า
ไอ้เหี้ย พกคู่คอหล่อพี่น้อง
อ่าเท่านี้ค่ะ
เลขหน่อยตัวพร้อม
หลายตัวกะมันกะมีหกหางเท่านี้แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่ามันก็อยู่ที่ช็อตเด็ดก็คือเป็นหยัง เป็นที่ ท่านใดที่มีตัวดับ
อืม
เอาขอได้
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูตัวเลขครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ปิดพัดลมก่อนก็ได้ปิดพัดลมก่อนก็ได้แป๊บนึง
ปิดพัดลมไปก่อนพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ จะสีได้ไหมพี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่า จับคู่วันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดหกคู่คอหล่อพี่น้อง เอฟ ซี
ก็จะเป็นที่หกคู่ค่ะ แต่ว่าท่านใดที่ชอบหลักสาม อ่าแต่ว่าบ่พ้นความเฮาคันเฮาไปมองเลขดับเกินไปบ่เหลือจักตัวหรอกค่ะเนี่ยเนี่ย
อืม
บ่เหลือจักตัวถ้าถ้าสมมุติว่ามองเลขดับ
อืม
อ่าเฮาก็เลยเฮ็ดไปตามสูตรอ่า
อืม แล้วสิมาเน้น
ตรงสูตรของไผแม่นตรงสูตรของไผก็จักค่อยหยิบจับถ้าบ่ตรงสูตรก็มองไปแนวทาง ใช้งานงวดแรกค่ะใช้งานงวดแรกื
อ ม
ก็คือที่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดค่ะ
อ่ะพี่น้องเอฟซี
อ่าแต่ว่าเฮาก็ไปอันนั้นให้เพื่อท่านใดที่ อยากไปหาลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ของเรามันเด่นไปตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม อ่าหลักหนึ่งท่านไหนที่ชอบก็จะค่อยหยิบจับ
หลักหนึ่งก็สิเป็นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหลักสามก็จะเป็นสามหกสามเจ็ดสามแปดครับพี่น้องเอฟ
แมน ค่ะ
ซี
อันนี้คือไปตามสูตรอ่างวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่แปดห้า สำหรับสูตรนี้
อืม
แต่ว่าสูตรเอ่องวดนี้แอดเทให้ชม
อืม
อ่าเพื่อตรงจิตตรงใจถ้าถ้าแล้วจริงใดก็อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าจ้ะตั้งสติก่อนสตาร์ทคือเขาว่าล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> เขาก็ไปมองค่ะมองบ่แม่นว่ามองแต่แอดเขาก็ไปมองหลายๆท่านค่ะไปมองหลายๆท่านมาเปรียบเทียบทุนกันว่าอ๋อมีผู้ใดตรงคิดตรงใจคือเจ๊เอี้ยงบ่นอแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ อืม ฝากไปเป็นแนวทางเนาะ
แม่น
อ่ะหาโชคหาหมานครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่าน
แคปหน้าจอได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะอย่างยกให้เบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี
จับคู่ล่างค่ะ
อืมโชคมา
ท่านใดว่ามันตรงจิตตรงใจบนของไผก็เอาเอาไปได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตามเฮ็ดย้อนไปเนี่ยเอ่อก็
อืม
พอได้เข้าบนงวดหนึ่งสองงวด
อ่ะ โชคมาลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับผมก็จะเอียงลาไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีงามครับพี่น้องครับ
ค่ะ